สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบเพจนะครับ ลบเพจ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Supien IT ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Facebook ของเราได้เลยนะครับ แล้วมากดที่ขีด 3 ขีดนะครับ เลื่อนไปด้านล่างแล้วกดที่เพจนะครับ กดเพจที่เราเคยสร้างไว้นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเจ้าของ แล้วก็มากดที่ฟันเฟืองด้านบนนะครับ แล้วมากดที่ทั่วไปนะครับ อันแรกเลย เลื่อนลงมานิดเดียวก็จะมีคำว่าลบเพจนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปเลย ลบเพจ แล้วมากดที่ลบอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูว่าเพจของเรายังมีอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว เมื่อกี้มันจะมีใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะมันลบไปแล้วนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ comment ใต้คลิปด้วยนะครับ